เจริญธรรมแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่ก็จะพูดคุยสนทนาธรรมะให้ได้ รับฟังกัน ก็จะพูดถึงเรื่องการ เจริญอานาปานสติเบื้องต้นเลย ตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็จะต้องมีศีลห้าเป็นบาทฐาน บางคนสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะรักษาศีลห้าไงให้บริสุทธิ์ ถ้าใจเราบริสุทธิ์ศีลห้าย่อมบริสุทธิ์ ศีลคืออะไร คือความปกติของใจนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย ถ้าใจเราเป็นอกุศลศีลก็ย่อมด่างพร้อยนั่นเอง ให้เราแบบ เจริญไปด้วยมรรคมีองค์8ย่อมาสั้นคือศีลสมาธิปัญญา มรรคมีองค์8คือทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงสอน เป็นทางของพระอริยเจ้า แล้วก็เจริญไปด้วยกุศลกรรมบท10เจริญไปด้วยอิทธิบาท4ฉันทะวิริยะจิตตะ แล้วก็วิมังสานั่นเอง หากไม่มี อิทธิบาท4ไปไม่รอดนั่นเอง ดังนั้นเวลาเราเจริญอานาปานสติอยู่เนี่ย มันก็เจริญสติปัฏฐาน4ไปด้วย เห็นกายในกาย เห็นเวทนาในเวทนา เห็นจิตในจิต เห็นธรรมในธรรม ดังนั้นเวทนาคืออะไร เวทนาคือความรู้สึก ทุกข์ก็เป็นเวทนา สุขก็เป็นเวทนา หนาวร้อน ก็เป็นเวทนา โกรธโมโหก็เป็นเวทนา จิตคืออะไร จิตคือความคิด คิดเรื่องอะไร วิญญาณไปตั้งอาศัยที่นั่น ดังนั้นคำว่าธรรมแปลว่าอะไร ธรรมก็แปลความหมายว่าไตรลักษณ์ พิจารณาไตรลักษณ์เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปของไตรลักษณ์ อนิจจังความไม่เที่ยงแท้ อนัตตาความไม่ใช่ตัวตน ทุกขังไม่อาจที่จะทนสภาพเดิมได้นั่นเอง เรื่องแรกๆก็คือให้เราเนี่ยนั่ง เท้าขวา เท้าขวาทับเท้าซ้ายแบบนี้ มือขวาทับมือซ้ายแบบนี้ นั่งตัวตรงปรับท่านั่งแบบสบายๆ ไม่ต้องไปบังคับลมหายใจให้ยาวให้สั้น บางทีเราไปบังคับลมหายใจให้ยาวให้สั้น มันก็จะไปติดสมถะ มันก็จะไปติดในฌาน ติดในฌานก็จะเกิดโมหะครอบงำคือความหลง มันก็จะทำให้เราเกิดมิจฉาสมาธิ มิจฉาสมาธิคืออะไร ก็คือว่ามิจฉาแปลความหมายว่าไม่สามารถเจริญปัญญาได้จึงเรียกว่ามิจฉาสมาธิ ดังนั้นสิ่งที่หลวงพี่สอน สิ่งที่หลวงพี่แนะนำก็คือ การเจริญอานาปานสตินำไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานคือการเรียนรู้กายและใจของเรานั่นเอง ให้เราพิจารณาตามความเป็นจริงของลมหายใจเข้าออก ลมหายใจเข้าออกสั้นมีสติรู้ ลมหายใจเข้าออกยาวมีสติรู้ ให้เราเริ่มฝึกปฏิบัติตั้งแต่ 5 นาทีก่อน นะ บางทีการนั่งนานๆเนี่ย นั่งสมาธินานๆ 2-3 ชั่วโมงใช่ว่าจะได้บุญเยอะ แต่สู้การนั่งวิปัสสนากรรมฐานไม่ได้ตถาคตองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่าการนั่งวิปัสสนากรรมฐานเพียงเพื่อเผากิเลสนั่นเอง ขณะที่โยมกำลังเจริญภาวนาอยู่หูได้ยินเสียงได้ยินธรรมชาติได้ยินเสียงนก เสียงอะไรก็ตามให้มีสติรู้ว่าได้ยิน โดยไม่ไปยินดียินร้ายนั่นเอง ขณะที่โยมเจริญภาวนาอยู่แล้ว รู้สึกใจไม่ค่อยสงบเลยเดี๋ยวก็คิดเรื่องอดีตเดี๋ยวก็คิดเรื่องอนาคต ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะ เพราะว่าใจเนี่ยมันไม่สงบมาตั้งนานอยู่ๆเราจะให้มันสงบเลยเป็นไปได้ยากนั่นเอง ให้เราดึงสติมาไว้ที่ลมหายใจเข้าออกของเรา นั่งภาวนาไปแล้ว ให้เรามีสติอยู่กับลมหายใจเข้าออกใจของเรานั้น มันก็จะมีสภาพที่เหมือนลิง ฟุ้งซ่านเหมือนลิงลิงที่กระโดดไปกระโดดมาเห็นไหม เหมือนกับเด็กน้อยที่กระโดดไปกระโดดมาเนี่ย ทำไงให้เด็กหายดื้อเด็กประมาณ5 ขวบ 6 ขวบเนี่ยก็ต้องหาขนมนมเนยหาของเล่นมาล่อเด็กนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย จิตก็เหมือนกันเราก็ต้องหาที่พึ่งของจิตนั่นคือไม่ลืมลมหายใจเข้าออกที่หลวงพี่บอก แล้วคุณโยมจะรู้สึกว่า คุณโยมจะได้บุญกุศล มากกว่าการไปทำบุญที่วัดอีกถามว่าทำไมได้มากกว่าเพราะโยมละอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนราคะได้ ตามที่พุทธวจนะสอนแต่การที่โยมทำบุญทำทานเนี่ยโยมละไม่ได้ นั้นเนี่ยโยมรู้สึกปวดเมื่อยเนี่ยให้มีสติรู้ว่าปวด โยมไม่ไปยินดีร้าย หากไม่มีสติรู้ทันสังขารปรุงแต่ง สังขารปรุงแต่งมันก็จะทำให้เกิดสมุทัยเหตุของการเกิดทุกข์หากมีสติรู้ทันก็ไม่เกิดสมุทัยนั่นเอง เกิดการพิจารณาเรียกว่านิโรธดับทุกข์นั่นเอง ความทุกข์เกิดขึ้นเป็นสภาพที่เป็นทุกขังทนสภาพได้ยาก เราไม่อยากทุกข์มันก็ต้องทุกข์ก็เป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตน สักแต่ว่าเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาประชุมกัน เพราะอาศัยตัณหาเนี่ยพาวิญญาณให้มาเกิด วิญญาณเนี่ยยังมีความยินดีพอใจในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอยู่ จึงเวียนว่ายตายเกิดแตกต่างกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านไม่ได้ยึดถือมั่น ครองในขันธ์ห้าแล้วท่านจึงพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดพ้นจากการปรุงแต่งแล้วนั่นเอง เราก็พิจารณาการ เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป ของอาการทุกขเวทนานั่นเองอาการทุกขเวทนาก็อยู่ได้ไม่นานก็ดับไป พุทธเจ้าบอกว่าเราเห็นการเกิดการดับอย่างนี้เห็นอนัตตานี้คือการเพียรเพื่อเผากิเลสนั่นเอง เมื่อเราเห็นอย่างนี้แล้ว มันก็จะเกิดปัญญารู้แจ้ง เมื่อเราเกิดปัญญารู้แจ้งเราเห็นสภาวธรรม เราก็จะได้ดวงตาเห็นธรรม นั่นเรียกว่าเข้าสู่สภาวะของความเป็นพระโสดาบัน นั่นเอง ถามว่าบรรลุธรรมบรรลุได้ยังไง แต่หลวงพี่ไม่ใช่เป็นผู้บรรลุ บรรลุธรรมก็คือบรรลุอริยสัจสี่ เนี่ยเขาเรียกวิปัสสนากรรมฐาน เรียนรู้กายและจิต บางคนมาเล่าให้หลวงพี่ฟังว่านั่งวิปัสสนากรรมฐานแล้วหลวงพี่ก็เลยถามว่านั่งยังไงวิปัสสนากรรมฐาน เขาบอกว่านั่งนิ่งๆ อันนั้นไม่ได้เรียกวิปัสสนากรรมฐานนะ ธรรมะเราต้องเข้าใจ อันนั้นเขาเรียกว่าสมาธิ สมาธิเป็นเรื่องของฤาษี วิปัสสนากรรมฐานเป็นเรื่องขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านสอน ประมาณนี้คุณโยม เมื่อก่อนคุณโยมใจฉุนเฉียว ใครด่าว่าอะไรก็โกรธก็โมโหก็อาฆาตแค้น พอคุณโยมมาเจริญอานาปานสตินำไปสู่วิปัสสนา คุณโยมก็จะสามารถปล่อยละปล่อยวางได้ เจริญพร